วันนี้เราอยู่กับคุณบุญซอเกตนะครับวันนี้ที่จะลงเอาไปกันเองก็ได้หรือจะเราจะเจอกับเคเมฟซีครับมีอะไรจะฝากถึงเคเมฟซีครับก็วันนี้ฝากให้เคเมฟเอามือด้วยครับแต่วันนี้เอมมือด้ซ็อกเกตไม่ไม่มีใครเลยวันนี้แต่ซอเกตมีเสื้อที่สวยนะครับตัวนี้เสื้อตัวนี้เลยครับโอ้เสื้อผู้ว่าผิดเก่งเลยแค่ไม่น่าสุดได้ได้เลยคุณคุณพี่คำถามครับผู้สับประตูแบบไหนที่คุณบุญแบบไม่อยากเจอที่สุดครับผู้สับประตูที่เขาเรียกว่าอะไร อ่านทางก่อนที่เราจะแบบอ่ะไรเงี้ยแล้วก็ผู้สายงตัวที่ไม่อยากเจอคือผู้รู้สั่งตัวที่ใส่วีพรีเมียมสวยมากใส่ได้เล่นดีมากโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับเราอยู่กับพี่ก้องเลยครับเสียงใหม่ไทยลีนี่ผู้ชนะรู้สึกไงบ้างพี่วันแมตช์เอาอยากดูว่าตอนที่เขาไปภาคนัดชิงอะรู้สึกยังไงบ้างจริงๆตอนแรกเดินเข้าไปไม่ตื่นเต้นนะพี่พอใส่หูกุ๊บตื่นเต้นเลยได้ภาคคู่ไหนนะครับ คู่แรกที่าเป็นอุทัยธานีกับเชียงรายครับอ๋ออุ้ยพาศรณนน์ด้วยอ่ะมีอยชอบเลยชอบเลยแล้วแล้วพาคู่แบบหรือพาคนเดียวอ่าพาคู่ครับคู่เจคอ๋อเหรอี่มีช็อปปิ้หะแล้วอะไรอะแล้อะไรนนท์นนท์นนทนนท์นนท์นนทโนนทนนท์นนท่นนท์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 นน์นนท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 ์นน์นนท์นนท์นนท์นน์นนทนนท์นนท์นนท์นน โอเคเลยโอเคเลยขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอในสนามครับครับวอนนี้เรอถ่ายวีโอหรือว่ารูปเราเก่งนะครับครับผมครับเนส่สงคนนีนสเยวิจารณ์เป็นวีการที่เราอู่เปนลใกิจการอเตนกรการเนคราวที่แล้วรู้สึกจะแพ้เข้ามาสไ เก้แล้วแบเราถุงมือเราเหนียวม่ได้วันนี้กล้องหน้ารถถังกล้องหลังรถไทยมีปัญหาที่สถานนะผมผูสอบผูกนนที่แทบบอกว่าไม่อยากเจอทุดท่าตัวที่มันมั่นใจอยากไม่นี่งเราจะหวั่นการเรานี่ั่นใจมากาทีมีทีเมวมั่นใจแบบไหนโอนาหน่าไหม ขอบคุณมากเอาเกงเดี๋ยวไปเดินเล่นกระดานันเฮ้ยครับนี่นี่นี่ซอคเกตนี่เขียนืรึไม่ปกติที่นั่งประจำคือนั่งตรงนี้ครับเพราะว่าไม่เบอร์หนึ่งนั่งตรงนี้ชอบนั่งตรงนี้สุดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วสัมภาษณ์ไหนๆสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยกองหลังผู้บุกเบิกเลวันนี้ไม่ติดด้วยจริงเหรอ ผู้สอนตัวแบบไหนที่คุณไม่ชอบที่สุดครับถ้าคุณต้องเจอแล้วคุณไม่สุดไม่ชอบเลยอะสื่อสายไม่รู้เรื่องนะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ทีมตรงข้าวอีกทีกันเองที่หลักเลยเราแบบนี้ยคุยไมนรู้เรื่องของ BGT เท่าไหรง A f e w minutes later นี่ครับทีมเทลเม่เราวอร์มลว 要走路看。 อันนี้สกอร์เท่าไหร่แล้วครับอันนี้2-0แล้วครับแต่เดี๋ยวขึ้นหลังลงนะครับได้เลยครับพี่ 我在。 ก็วันนี้ก็จบเกมไปมน,ไนะครับเสมอกัน3าตามครับ,ค,รบคือคือสลับเร็วลงไก่ฟองนี่คนละคนละสองขึงนขึ้นหนึ่งกูลง, 1. 1> ง 0, ไม่โดดขึ่งสองฟองลงไม่โดดขึ้นสามกูดโดนคนเดียว3ลูกเลยแล้วขึ้นสี่กูไปก็ไม่โดดฮะไฮไลท์คือเซฟเทปมากแต่ว่าไฮไลท์คือเหยียบบอลกระต่ายให้เพื่อนสั้นๆแล้วก็เขา่าพลิกลงแล้วก็ดโดนยิ<อ>งทับหัวเพราะว่าโดดไม่ขึ้นเจ็บก็โอเคโอเคก็เป็นเกมที่ดีนะทุกเกมนะทุกเกมนะมันก็สนุกดี ก็เดี๋ยวเฮ้ยพาวหน้ามาเล่นกันนิดเดียวแล้วก็รบกวนไอ้คนถ่ายมึงอย่ามาช้านะรับปากตลอดเลยก็อย่างนันอันนี้อันนี้ตัดทิ้งก็เลยเดี๋ยวกันครับ